ดวงความรักชาวธาตุลมนะคะ 10 วันนับจากนี้นะ มาฟังกันนะคะ เปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ แม่หมอนับแบบไทยนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมเนาะในช่วง 10 วันนี้จะเป็นยังไง 3 ใบแรกนะคะจะเป็น energy เป็นพลังงาน เป็นความคิดนะคะ ความรู้สึกของชาวธาตุลมนะคะ ที่มีต่อคนรักเนาะอ่ะ3ใบมาแล้วนะคะ ใบแรก The Empress นะคะ Ten of Cups แล้วก็ไพ่ The Hierophant คือไพ่พระนั่นเอง ความหมายเป็นยังไงอ่ะแม่หมออ่านให้ฟังนะThe Empress เนี่ยไพ่คุณแม่ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคะ มีคุณลูกด้วยนะคะ มีเบบีแล้วก็คำว่าครอบครัวเนาะ อ่ะ ช่วงนี้นะคะตัวคุณเองเนี่ยอาจจะกำลังประสบปัญหาทางอารมณ์ อาจจะเป็นเรื่องภายนอกก็ได้ที่ถาโถมเข้ามา เพราะว่า Ten of Cups ใบนี้เห็นชัดเจนนะคะว่าฝนกำลังตกนะนี่ เห็นไหมคะ แล้วก็ วิ่งกลางสายฝนอยู่นั่นหมายความว่า คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าโดดเดี่ยวเดียวดายหรอกนะ มันเป็นความรู้สึกอบอุ่น เป็นความรู้สึกว่าโอเคเราต้องสู้เพื่อคนอีกหลายคน อันเนี้ย ได้ทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่นะคะ ถ้าคนโสดก็เป็นยังไงก็คือว่าคนโสดอาจจะแบกรับภาระนะคะของ คนในครอบครัวนะ พี่ป้านะอาปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือแม้แต่น้องอันนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะรู้สึกว่าจริงๆอ่ะความรักความผูกพันมันก็อบอุ่นแหละ แต่ว่าทำไมปัญหาชีวิตเยอะจังเลยช่วงนี้ฉันจะผ่านมันไปได้ไหมครอบครัวของเราจะผ่านมันไปได้ไหมนะคะ ด้วยความใจดีมีเมตตาของคุณนั่นเองนะคะไพ่พระขึ้นมาเนาะคุณจะมี อารมณ์ความรู้สึกที่แบบว่าอยากช่วยเหลือ อยากให้คำปรึกษา แล้วก็อยากรับอุปการะเด็กบางครั้งนะเพราะบางคนนะกรณีบางคนนะคะ เพราะว่าบอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนโอเค ค่ะมาต่อเพราะน่าจะเป็นเสียงรถไฟอะไรสักอย่างเมื่อกี้เสียงเนาะอ่ะคือในฝั่งของคุณนะ energy ความอบอ้อมอารีความมีเมตตาสูงมาก ที่มีต่อคนรักครอบครัวบุตรนะคะ หรือ บริวารนะ อันนี้คือฝั่งของคุณทีนี้3ใบถัดมานะคะก็คือ อารมณ์ความคิดความรู้สึกของคู่ของคุณเนาะเขาเป็นยังไงนะคะที่มีต่อความสัมพันธ์นะคะ หรือที่มีต่อคุณนะคะ ในฝั่งของเขาเป็นราชาถือดาบนะคะ ราชินีถ้วยแล้วก็ The Tower ขึ้นมาในลักษณะนี้นะ เขารู้สึกว่ามันมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจแล้วก็แก้ปัญหาให้เด็ดขาด นะคะ แล้วก็เขาเข้าใจเขารู้ว่าคุณรักเขาแค่ไหน นะคะเขารู้ว่า คุณต้องการจะให้เขาได้อะไร แต่สถานการณ์ช่วงนี้นะคะเขารู้สึกว่ามันสุ่มเสี่ยง เขารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย เพราะว่า The Tower เนี่ย เหตุการณ์ที่พวกคุณเจอมันอาจจะ รุนแรงขึ้นหรือ อาจจะพังเสียหายเมื่อไหร่ก็ได้ อาจจะมีการทะเลาะกันเมื่อไหร่ก็ได้ การทะเลาะกันเนี่ยอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันระหว่างคุณกับเขา แต่เป็นระหว่างคุณกับเขาและบุคคลอื่น ก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ The Tower ขึ้นมามันเป็นอะไรที่ความไม่แน่นอน ความเขาเรียก control ไม่ได้นะคะ หรืออุบัติเหตุ นะคะคำว่าอุบัติเหตุอาจจะอุบัติเหตุจริงๆที่เจ็บเนื้อเจ็บตัวหรืออุบัติเหตุทางอารมณ์คำพูดและสถานการณ์ที่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นนะคะ และเขาต้องการที่จะแก้ปัญหา เหล่านี้ให้มันจบแบบจริงๆแบบไม่ได้ละฉันยอมไม่ได้ ฉันจะต้องแสดงฤทธานุภาพให้เขาเห็นว่าเขาแบบสามารถ protect ความสัมพันธ์นี้ได้อย่างไรนะคะ หรือถ้าคุณมีประเด็นกันสองคนนี่แหละไม่ได้เกี่ยวกับใครหรอก เขาเองก็มีความต้องการที่จะเคลียร์ให้มันจบเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาตามมาในอนาคตนะคะ หรือไม่อีกกรณีหนึ่งแม่หมอเพิ่งนึกได้ ถ้า เขาคนนี้นะคะ อาจจะมีประเด็นกับคนอื่นที่มาชอบพอ เพราะว่าไพ่ Queen of Cup ใบนี้นะคะ จะเห็นว่า น้องโลมาเนี่ยจะ <laughs> นิ้ว น้องโลมาเนี่ยยื่นถ้วยให้ผู้หญิงคนนี้นั่นหมายความว่าอาจจะมีคนมาชอบเขา เขาเป็นคนมีเสน่ห์ก็ได้ แต่เขากำลังจะหาวิธีหาทางในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้อีกนะคะ เพราะว่าถ้ามีคนมารักมาชอบเขาแล้วคุณรู้อะไรเงี้ยฝั่งนู้นเขาก็แบบ เขาเรียกอะไรอะเปิดเผยอยากให้รู้อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นปัญหาตามมาคุณก็จะทะเลาะกันใช่ไหมนั่นแหละเขาต้องการที่จะจบ ประเด็นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะไปแก้ไขเอง ทีนี้อีก3ใบถัดมานะคะ เป็นแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะFour of Swords นะคะ นิ่งๆนะคะ สถานนิ่งๆ สถานการณ์นิ่งๆ พักจงพักใจเนาะ ราชาถือไม้นะคะ โอ้ ขออีกหนึ่งใบเจ้า The Hermit นะคะ แม่หมอรู้สึกว่า แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมันจะค่อนข้างราบเรียบราบรื่นนะ ใช้คำว่าราบรื่นดีกว่านะคะ ก็คือว่า ไม่ได้มีการแบบ สับสนวุ่นวายหรือไปทะเลาะกันกับใคร คือมันจะนิ่งขึ้นนะคะ ก็คือแบบ ถ้าเขาหรือคุณมีพฤติกรรมหรือเหตุการณ์ที่ ไม่น่าไว้วางใจก่อนหน้านี้นะคะไพ่สี่ดาบมานั่นหมายความว่าแนวโน้มมันจะนิ่งนั่นหมายความว่าเขาจะหยุดทำหรือเขาจะแบบไม่ทำและช่วงนี้หรือปัญหานั้นจะไม่ถูกพูดถึงในช่วงนี้ระหว่างคุณกับเขา เพราะว่าเริ่มมองหาเหตุผล นะคะ ในการอยู่ร่วมกัน นี่ไพ่ราชาถือไม้เท้าขึ้นมาเนาะราชาถือไม้เท้าขึ้นมาแบบว่า ต้องแบบ คุยกันยังไงเราจะต้องทำยังไงดีวะคู่ของเราอ่ะมันถึงจะสงบสุข มันถึงจะไม่มีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นอีกปัญหาที่มาจากทั้งคนอื่นและก็ระหว่างคู่ด้วยกันเองนะคะก็The Hermit ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไพ่ที่แสดงออกถึงความเงียบ เงียบในที่นี้เนี่ยพวกคุณอาจจะคุยกันด้วยอารมณ์ที่เย็นขึ้นนะคะไม่ใช่การหายไปก็ได้นะคืออาจจะคุยกันน้อยแต่เข้าใจกันมากเนาะไพ่ The Hermit ไม่จำเป็นต้องสื่อสารด้วยคำพูดแต่ว่าเราใจสื่อถึงกันนะคะ <coughs> เอาเป็นว่าจะเป็นช่วงพักใจละกันนะคะสถานการณ์ ที่คุณเจอมาก่อนหน้านี้มันก็จะแบบทุเลาลงนะคะกลายเป็นพักละกันในช่วงนี้เนาะ นะคะ ขอ3ใบนะคะอีก3ใบเป็นคำแนะนำนะคะว่า พี่ไพ่อาจจะแนะนำอะไรคุณในวันนี้นะคะ9เหรียญ1ดาบแล้วก็ The Magician นะคะ9เหรียญ1ดาบแล้วก็ The Magician ค่อนข้างชัดเจนข้อความในวันนี้นะคะอยากจะบอกว่า คุณมีสิ่งที่ดีมากๆอยู่แล้วในชีวิต ความรักการงานหรือสิ่งที่คุณเลือกอะไรก็ตามที่คุณสร้างมาจากด้วยตัวเองหรือด้วยกันก็ตามอันนี้คือความชัดเจนความถูกต้องคือความสำเร็จคือสิ่งที่แบบ มันทรงพลังมากๆแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุอันใดที่คุณจะต้องไปไขว้เขว นะคะ The Magician มาเนี่ย สิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้มันพร้อมที่จะเอาไปต่อยอดได้ในอนาคตทั้ง เงินงานความรักนะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ ไพ่ดาบมันหมายถึงแบบอำนาจบารมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตำแหน่งหน้าที่ก็ได้นะคะมันพร้อมที่จะเอาไปต่อยอดได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น ถ้าคุณเป็นคนที่ยังไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะแม่หมอบอกเลยว่า เมื่อมันเดินทางมาถึง9เหรียญแล้วเนี่ยเหลืออีกแค่เหรียญเดียวก็จะ เป็นความมั่นคงเป็น10เหรียญคือแต้มที่สูงสุดแล้วในไพ่นะคะเพราะฉะนั้น อยากจะให้ประคับประคองนะคะแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหารับฟังกันเนาะแล้วก็ส่งเสริมอะไรที่คู่ของเราเขามีความสามารถเขาทำแล้วดีต่อทั้งตัวเขาและตัวเราส่งเสริมเราอย่าเพิ่งไป มองว่าถ้าเขาได้ดีแล้วเขาจะลืมเราไหมแม่หมอรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขาไปได้ดีแล้วเขาลืมเราอันนั้นมันเป็นสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบตัวเอง นะคะเพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันที่เราส่งเสริมเขาเราก็ต้องส่งเสริมตัวเองด้วยนะคะและก็บอกตัวเองว่าอ่ะเรามาถึงวันนี้ด้วยกันแล้วอะ ถ้าอีกคนนึงประสบความสำเร็จหรือมีชีวิตที่ดีกว่า มันก็เป็น เขาเรียกอะไรนะจิตสำนึกของคนคนนั้นแล้วแหละว่าจะทำยังไง กับชีวิตจะทิ้งกันหรือไม่ทิ้งกันอะไรมันก็อยู่ที่ วิจารณญาณนะคะ ซึ่งแม่หมอคิดว่าคุณน่าจะเข้าใจได้นะคะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ